เราตั้งกระทะไว้แล้วขอเติมน้ำมันก่อนนะคะ นิดเดียวพอ เดี๋ยวเราไปผัดกันเลย พอเราใส่น้ำมันเสร็จแล้วไม่ต้องรอให้กระทะร้อนก็ได้นะคะ ใส่กระเทียม กับพริกไทยที่เราโขลกไว้ลงไปเลย ก็ผัดให้หอมฉุยเลยนะคะวันนี้ เดี๋ยวเขาก็จะ เหลืองๆนะคะ พอกระเทียมส่งกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็เหลืองแล้ว เห็นไหมคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นสี เหลืองๆ แล้วก็ส่งกลิ่นหอมๆ นี่ค่ะ ตามด้วยหมูที่เราหั่นไว้ลงไปเลย ก็ผัดเลย ก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนหมูสุก จากสีแดงแดงแดงชมพูเมื่อกี้ก็จะเปลี่ยนเป็นชมพูขาวแล้ว แล้วก็พอหมู เกือบจะสุกนะคะ เราก็จะตามด้วย พริกหยวกของเราลงไปเลย ไม่ใช่พริกหยวกสิเป็นพริกหวาน พริกหวานวันนี้เราจะใช้สองสีนะคะ ให้หมูสุกก่อน พริกหวานวันนี้เราจะใช้สองสีนะคะ ก็คือนี่สีแดงกับสีเขียว อันนี้แค่อย่างละครึ่งลูกเองนะคะ ไม่ ไม่ ไม่ได้ใส่หมดทั้งลูกเนาะ แค่ครึ่งลูกเองอะ นี่หมูเราสุกหมดเรียบร้อยแล้ว หมูเราสุกแล้วเราก็ใส่ลงไปเลย พริกหวาน ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ จากนั้นเราก็จะเติมน้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ เป็นน้ำเปล่า หอมพริกไทยกับกระเทียมมากเลย แล้วก็กลิ่นพริก หวานเนี่ยเริ่มออกแล้ว หอมมาก อยากให้ทุกคนได้กลิ่นมากค่ะ ตอนนี้เราเริ่มปรุงกันเลยนะคะ นี่ น้ำมันหอย สองช้อนนะคะ อุ้ยฝาร่วง น้ำมันหอยสองช้อน ต่อไปก็ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนนะคะ ซอสปรุงรสหนึ่งช้อน แล้วก็ น้ำตาลนี่ค่ะนิดเดียวแค่ปลายช้อนพอ ก็ผัดทุกอย่างรวมกัน น่ากินมากหอมมาก ตอนนี้ถึงขั้นตอนชิมได้ น้ำมันเริ่มแห้งแล้วนะคะ ขอน้ำแบบ ขลุกนิดนึง เติมน้ำลงไปอีกนิดหน่อย นี่แล้วก็ผัด ให้สุกเข้ากันนะคะ แล้วก็ให้รอให้เขาเดือดครั้งหนึ่ง แล้วก็ปิดไฟได้เลยนะคะ เดี๋ยวพริกหวานของเรามันจะยวบลงไปซะหมดก่อน นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะวันนี้ผัดพริกหวานของเรานะคะพริกหวาน เขาเรียกอะไรหมูผัดพริกหวาน กระเทียมพริกไทยนะคะชื่อยาวมาก <laughs> ใส่ทุกวัตถุดิบลงไปในชื่อเมนูนี้ เดี๋ยวอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้ยังไงต้องขอตัวไปก่อนกินขอให้ทุกคน อร่อยกับกับข้าวมื้อเย็นนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ